ครับผม TAY TAWAN ครับผม ผมเข้าวงการจริงๆตั้งประมาณ 7-8 ปีได้แล้วครับเริ่มจากการทำพิธีกรก่อนจริงตอนแรกก็เริ่มจากการเป็นเด็กที่ อยากทำอาชีพแบบหารายได้ตอนเรียนอะไรเงี้ยจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดด้านนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยทั้งแบบทั้งการแสดงแล้วมันคือไม่ทำสักอย่างเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า มีโอกาสได้ทำเป็นดรัมเมเยอร์ในงานฟุตบอลประเพณีครับแล้วก็มีพี่ๆในแกรมมี่นะครับเป็นผู้จัดการพี่เบิร์ดคือพี่นกน้อยกับพี่แดงครับไปเจอใช่ก็เหมือนไปเจอผมในงานหนึ่งที่แบบพี่เบิร์ดไปร้องเพลงแล้วผมเป็นดรัมเมเยอร์ในงานนั้นพอดีอะไรเงี้ยก็เลยชวนเข้ามาออดิชั่นในรายการของแกรมมี่รายการเพลงชื่อรายการ Five Live ครับเป็น generation สุดท้ายของ Five Live ครับแล้วก็เข้ามาพอ ช่อง Bang Channel ที่รายการ Five Live อยู่เนี่ยปิดตัวลงไปเนี่ยเขาก็เลยมาทำซีรีส์แทนก็เลยดึงพวกพิธีกรมาเล่นซีรีส์อะไรเงี้ย ผมก็ชอบร้านที่สองสุดเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่ว่าคือพี่แบบเหมือนพี่เคยเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์ด้วยไงช่วงหนึ่ง
คือตอนแรกผมก็ชอบแหละพอหาหนูไม่เจอผมไม่ชอบแล้ว
แพ้ไม่ชอบแพ้ นี่ก็อีกหนึ่งเรื่องคลาสสิกเหมือนกันครับ เป็นเรื่องที่ผมได้รับอิทธิพลมาจากคุณพ่อ แล้วก็คุณป้าทั้งสองคนเลยเขาอ่านเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กก็คือเรื่องเพชรพระอุมาเป็นเหมือนหนึ่งในผลงานชิ้นโบแดงของคุณพนมเทียนเลย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของการผจญภัยเหมือนกันแต่ผจญภัยสายแฟนตาซีออกไปเจอสัตว์ป่าดุร้ายนู่นเนี่ยมีแบบภูตผีอะไรเงี้ยขนาดป้าผมนะครับไม่ใช่สายผจญภัยอะไรเลยนะครับเป็นสายแบบความรักโรแมนติกอย่างเป็นแฟนของนวนิยายชุดนี้เลย ซึ่งผมเองก็เป็นแฟนนิยายประมาณนี้อยู่แล้วก็ไม่น่าพลาดครับ
คือทุกคนจะชอบเตแบบตอนที่มีความสุขตอนที่แบบร่าเริงอะไรเงี้ยมีวันไหนมีแบบทุกข์บ้างไหม
โอ้ยเป็นธรรมดาของคนนะครับใช่มันก็มีอยู่แล้ว
เครียด ตอนแฟนโทเปียนเครียดป่ะ
เครียดครับเครียดมากๆผมเป็นแบบเหมือนเป็นคนที่แบบเราจะ
เออ
chill ต่อเมื่อเราแบบอยู่ใน safe zone ของเราเราสบายสบายสมมติผมทำรายการที่แบบเอ้ยโอเคพาไปเที่ยวพาไปที่เราแบบมันเป็นที่ของเราอ่ะเราก็จะ chill แต่พอเราทำอะไรที่เราไม่ถนัดปุ๊บเนี่ยเราจะแบบ
เออ เออแล้วได้เป็นตัวเอง เออ
เฮ้ยกลัวเราจะเป็นโรคกลัวทำออกมาไม่ดีเหมือนแบบเรามีความแบบเหมือนแบบ เด็กๆเราเป็นคนที่แบบเป็นมีความ perfectionist แล้วเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาอยู่ในวงการบันเทิงซึ่งงานในวงการบันเทิงเป็นงานที่เราไม่ถนัดพอต้องมาทำในงานไม่ถนัดแล้วคนแบบผมก็เลยจะแบบเกรงไปบอกว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้ทำไม่ได้เออต้องซ้อมต้องทำต้องทำอะไรเงี้ยแบบ
เออ อืม โอเคไหม แล้วยังอยากจะเป็นศิลปินไปเรื่อยๆไหม
พอเริ่มมาทำปุ๊บแบบเหมือน จุดหนึ่งจนถึงแฟนโทเปียครั้งที่แล้วผมเพิ่งเจอความสุขอย่างหนึ่งที่แบบความสุขในการแบบเออ
อืม
perform ให้คนดูอัน
เออ
จะบอกว่าในงานแฟนโทเปียเป็นครั้งแรกที่มีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นมาในจิตใจครั้งแรกเลยอะ
เออ เออ
เพราะที่ผ่านมาคนจะแบบ
ต้องไม่คิดอะไร
รู้สึกผมว่าแบบเอ้ยแบบเหมือนแทนที่เขาจะสนุกไปกับการที่เราโชว์เขากลับลุ้นมากกว่าว่าเฮ้ยเราดูเครียดถ้าจบเราจะได้สบายตัวมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
เสียงจะถึงไหม
ใช่แบบเหมือนแบบไม่ใช่แค่เราที่เครียดคนดูก็เครียดอะไรเงี้ย
อ่าเราต้องไม่คิดอะไร
แต่แฟนโทเปียเป็นงานแรกที่ผมแบบขึ้นไปแล้วผมรู้สึกว่าเออ แบบ enjoy อะแบบ
ไม่เพราะว่ามันเป็นที่ของเตเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยมารอดูเราเป็นคนดูของเราเป็นที่ของเรา
ไม่แต่ก่อนนะแฟนคลับที่มาดูเราเราก็เกรงไงเพราะเรากลัวทำสิ่งที่ไม่ดีให้เขาเห็นแล้ว
อ๋ออย่างเช่น
เราไม่อยากให้ เราแบบเราไม่อยากให้
สบถอะไรเหรอ
ไม่ถึงว่าร้องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สบถไม่ใช่อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
อ๋อ บ้า เราไม่ดีเขาไม่ใช่เรียกว่าสิ่งไม่ดีเออ
อะไรเงี้ยแบบเราก็อยากให้เขาเห็นในสิ่งที่เราทำได้ดีอะไรเงี้ย
ถ่ายทอดอาร์ตไงมันก็ต้องมีแบบ
เรา
ไม่ตรงคีย์บ้าง
<laughs> อันนี้คือ art อย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ฉลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
ไม่ถ้าจะให้เราเผาอ่ะให้เราเผาบุคคลที่สามดีกว่า
เออ
เราเพิ่งพูดไปในอันเมื่อกี้แต่เราจะไม่เอ่ยชื่อเขา
อืม
แต่เขาจะเป็นคนที่ทุกคนใน GMM เอ่ยชื่อถึงทายได้ไหมล่ะว่าเป็นใคร
ใช่
อ่า
ทุกคนรู้จัก
ทุกคนรู้จัก
เออคนนี้นี่เป็นคนที่แบบ
ขวัญใจ GMM
เออทุกคนจะพูดถึงเขา
อ่า
ใครให้ทายให้ทาย
ใคร
เออ มีอยู่คนเดียวเลยไอ้คนเนี้ย
ใช่แต่เราจะไม่เรียกชื่อเขาเราจะเรียกเขาว่า
ไอ้จ่อย
จอย
ครับผม
ใช่เขาไม่อยากให้เขาได้ airtime
คือถ้าสมมติผมมาเคยคุยกับเขาว่าเฮ้ยมึงถ้ามึงไม่ให้รู้จักกูอ่ะ
อืม
มึงจะตั้งชื่อกูว่าอะไรวะ มันตั้งชื่อผมว่าโจ เออหน้าผมถ้าไม่รู้จักชื่อโจ
โจ
แล้วผมก็แบบว่า แต่ถ้ามึงอ่ะ ถ้าไม่รู้จักอ่ะน่าจะชื่อจ่อยวะ ผมก็เลยตั้งให้มันว่าชื่อจ่อย
ไม่แต่ เป็นคนตลกมากเพราะเวลาใหม่ก็ร่วมงานกับจ่อยมาเยอะมากแล้วเวลาอยู่กับจ่อยอ่ะเราจะชอบแบบจับกลุ่มแล้วชอบมาแบบเปรียบเทียบอันนี้คือเป็นมาตั้งแต่กองแรกๆเลยนะว่าถ้าคนเนี้ยให้เป็นสัตว์จะเป็นสัตว์อะไร
อืม
อะไรอย่างนั้นน่ะแล้วแบบแค่แบบถ้าบอกว่าคนนี้เป็นหมามันไม่ได้จบแค่หมานะหมาพันธุ์อะไรลาบราดอร์ชิสุแบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมาทั้งกอง
อืม เออมันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ยเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนคุยง่ายครับแล้วเป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่าย
อืม
แต่ตัวเองอ่ะโง่เอ้ยไม่ใช่
เนี่ยได้ airtime อีกแล้วอ่ะคนคนนี้
เออ แม่งเอ๋ย
ไม่คือแบบมันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่าไป ไม่แต่ห้องน้ำนี่มันน่ากลัวจริงๆ get ว่าหมายถึงว่าฝ้ามันอ่ะบางทีมันไม่มันปูฝ้าไม่หมดอ่ะมันก็จะมีรูอะไรเงี้ย เราก็แบบฉี่ๆอยู่แล้วแบบมันตรงนี้พอดีไงเราก็แบบพยายามมองไปเรื่อยแล้วเราก็ แล้วเราก็ฉี่ไปเรื่อยแต่ว่าแบบเราปวดมากแล้วก็ฉี่ยาวมากกว่านั้น แล้วมันพอมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเราก็ไปเลย
ซึ่งจริงๆ เวลาเราแบบ ปัสสาวะอยู่อย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะหยุดได้
เฮ้ยผมทำได้ผมไปเลย
มันหยุดได้
เด็ดได้
มันเด็ดได้มันเด็ดได้
มันต้องแบบปึ๊ดออกมาดิ
ได้
ท่อน้ำมันไหลออกไปปุ๊บมันต้องวืดอย่างนี้เข้าไปเหรอ
ไม่มันเป็น
มันเด็ดกลางคัน
มันตัดได้มันคัดได้ไง
แต่พอพี่เต้อะพี่เต้รีบบ่อยครับพอพี่เต้รีบทุกครั้งพี่เต้จะลืมรูดซิปออกมาเลย
Yeah.
จิกกบาลขอท้าเล่าถึงเรื่องที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลย ผู้ที่พบหลักฐานว่าเคยพูดมาก่อน และคอมเมนต์คนแรกจะได้รับของที่ระลึกจากผู้รับคำท้า
ก็คือเต
โอ้ พูดภาษาพาเซลยังเคยพูดไปแล้วเลยทำไงดีอะ เอาอะไรดีอะ
เคยทุกอย่างแล้ว
เออเคยเยอะไปหมดแล้วแล้วมันจนเนี้ยมันลืมไปหมดว่าเคยทำอะไรไปแล้วบ้างอะ
เคยทุกอย่างยกเว้นจำได้
ใช่
เรื่องมีอยู่ว่า
สมัยเด็กๆครับ ผมเพิ่งเริ่มใช้โฟมล้างหน้าตอนประมาณม.3 ม.2 3ไปใช้น้ำเปล่าล้าง แล้วผม ก็เอาโฟมล้างหน้าของพี่สาวมาล้าง แล้วก็ค้นพบว่ามันไม่ใช่โฟมล้างหน้าแค่นี้ครับจบแล้วครับ
มันคืออะไรคะโทษที โอเคโอเค โอเคเรื่องนี้ท้าเลย
โอเคครับอันนี้ไม่เคยเล่าแน่นอนนี่จำได้เพราะไม่เคยแล้วมันน่าอายก็เลยไม่กล้าแต่ท่านในเมื่อนึกไม่ออกก็ต้องเล่าละโอเคครับ
ค่ะว่าใครเจอเรื่องนี้ไหม
ท้าครับไม่มีใครเจอเรื่องนี้เพราะ มันน่าเกลียดผมไม่เคยเล่าให้ที่ไหนฟังมาก่อน
หาเจอเตเตรียมของมาให้เลย
ไม่เคยเล่า
แน่นอนเพราะว่าเขิน